สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 95 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Tron พระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้นะครับมาให้ FC นะครับได้ชมและได้เอามาแบ่งปันกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Tron พระเครื่องนะครับสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าหากพี่ๆ FC นะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูมาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ FC ที่ผมบอกนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยม หลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ ท่านจะออกผิวตกทรายหน่อยนะครับ นี่ครับที่เขาเรียกว่าผิวตกทรายก็คือเป็นผิวขรุขระขรุขระนะครับ เนื้อหานะครับ เป็นผิวตกทรายเหมือน ผิวตกทรายเหมือนรูปหล่อเหมือนจอบนะครับ เหมือนจอบเล็กนะครับ พิมพ์ ตาขีดของหลวงพ่อเงินนะครับ ผิวจะออกตกทรายเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ แต่พระนะครับ พระยังมี พิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับ ตาจมูกปากนะครับ ติดชัดเจนนะครับ เส้นจีวรนะครับ คมๆเลยนะครับนี่ครับ มีตาพระอินทร์นิดนึงนะครับ นี่ ใบหูติดชัดนะครับ ถึงจะเป็นผิวตกทรายเนี่ยก็ องค์ประกอบโดยรวมยังติดชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ครับริ้วจีวรนะครับเห็นไหมครับ ใต้ฐานนะครับนี่โอ้ ใต้ฐานนี่ต้องบ่งบอกถึงความเก่าเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เก่าจริงนะครับ องค์นี้ ท่านใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ ดูคลิปให้จบนะครับ FC ดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปให้จบแล้วก็ค่อยทักมานะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ พระหายากนะครับ เนื้อตกทรายแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับ ไม่เคย องค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ องค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ เป็นผิวตกทรายนะครับ นี่ครับ ดูใต้ฐานนะครับ FC นะครับนี่สนิมความเก่านะครับนี่เป็นสนิมเขียวๆสนิมหยกนะครับมีนี่สาแดงนะครับ นี่ก็คราบตะกันนะครับตะกันสีดำนะครับ คือคราบความเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเอาส่องให้ดูนะ FC นะ นี่ไงครับนี่เลยนะครับ FC นะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบ แล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับไม่ใช่ พูดคุยโทรมาพูดคุยต่อรองราคาเสร็จสับ นะครับพอแอดไลน์ ส่งรูปภาพให้ กลับกลายว่า ไม่เอาอย่างนี้ก็มีนะครับแบบนี้ไม่เอานะครับแบบนี้ไม่เอานะครับ ตกลงกันแล้วนะครับ ดูให้ชอบเลยนะครับดูให้ชอบนะครับค่อยทักมานะครับถ้าดูไม่ชอบดูไม่ถูกใจอย่าเพิ่งทักมานะครับ นี่ครับดูด้านหน้านะครับนี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ FC อย่างที่ผมบอกนะครับว่า พระหลวงพ่อท่านเป็นผิวตกทรายนะครับ นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเช็ดเลนส์กล้องแป๊บหนึ่งนะครับ FC เดี๋ยวผมเช็ดเลนส์กล้องแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องมีแต่ฝุ่นนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยครับ จมูกปากโอ้โหนี่ครับดูริมฝีปากหลวงพ่อเลยครับปากยิ้มสวยเลยนะครับ นี่ครับดูผิวความเก่านะครับ FC นะครับแห้งๆเลยนะครับนี่ครับ ตาปากจมูกติดชัดนะครับ ใบหูนะครับ องค์พระนะครับหล่อติดชัดนะครับแต่เพียงแค่ว่า ท่านหล่อมาแล้วเป็นผิวตกทรายนะครับนะครับเป็นผิว แบบนี้นะครับเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมนะเขาเรียกผิวตกทรายนะครับ นะครับดูความเก่านะครับเนี่ยดูความ แห้งๆดูตามซอกนะครับ FC นะครับดูในซอกนะครับซอกรักแร้นะครับซอกแขนนะครับ มีสนิมเขียวๆนะครับคือ คาดว่าจะเป็นพวกโดนอากาศโดนเหงื่อโดนอะไรนะครับก่อน นะครับก่อนจะขึ้นครับเขียวๆแบบนี้นะครับมีฝ้าขาวๆด้วยเห็นไหมครับ นะครับเส้นจีวรนะครับคมชัดนะครับ FC นะครับนี่ครับติดชัดเจนนะครับ ไล่ลงมานะครับไล่ลงมานะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าองค์หลวงพ่อเป็น คราบตะกันสีดำๆทั้งองค์เลยนะครับ ส่วนนี้ครับจุดสัมผัสนะครับจุดสัมผัสตรงจมูกตรงหน้าผากนะครับก็จะเป็นเนื้อออกเหลืองๆอมเขียวนะครับ นี่ส่วนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ไล่ลงมาตรงหัวเข่านะครับ นี่ครับ FC เห็นไหมครับ นี่ตามซอกนะครับ ลึกๆเนี่ยครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห องค์นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับ ไม่เหมือนใครด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์เดียวที่ผมได้มาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูด้านหลังครับ FC นะครับ ดูด้านหลังนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นพระองค์หลวงพ่อนะครับ จะหล่อออกมาผิวตกทรายนะครับ แต่เราดูความเก่าความแห้งความเดิมได้นะครับ นี่คือเป็นหล่อแบบธรรมชาตินะครับ สไตล์พระหล่อนะครับ นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ จีวรติดชัดสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นะครับ FC นะครับ นี่ครับ ดูใต้ฐานกันนะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มีคราบสนิมเขียวๆนะครับ มีคราบตะกันสีดำนะครับ สนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ นี่ครับ ใต้ฐานมีรอยช่อก้านชนวนด้วยนะครับ นี่ มีรอยช่อชนวนด้วยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ FC นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ